ผมคิดว่าบุษบาในเพลงอ่ะก็คือแทนผู้หญิงทุกคนครับ ความสวยงามของดอกไม้ก็เหมือนเป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่มีผู้ชายมารุมจีบให้ความรู้สึกให้ความหวังกับเขา แต่วันหนึ่งบุษบาดอกนี้ช้ำขึ้นมาเนี่ยแมลงตัวนี้ที่มันเคยหอมเคยดอมเคยดม พอหมดความหวานดมเกสรจนหมด มันก็จากหายร้างลาไป แต่ว่าดอกไม้ตรงเนี้ยมันเหี่ยวเฉาเริ่มทุกวันก็เหมือนกับชีวิตคนเรามันที่แก่ขึ้นทุกวัน แต่ถ้าเราทำตัวให้มีคุณค่าบุษบาดอกเนี้ยคงรักษาความงามไว้ตลอดถึงมันจะเหี่ยวเฉาลงไป แต่ว่ายังมีความงาม มีคุณค่าในความเป็นตัวของดอกไม้ดอกนี้อยู่เสมอ
ส่งกลิ่นหอมหวนรัญจวนใจ
มันเป็นปรากฏการณ์ที่ผมไม่เคยเจอมาก่อนในชีวิตผมนะครับ เด็ก เล็กๆขวบกว่าๆร้องได้ ตามโรงเรียนต่างๆ เอาไปใช้คล้ายๆเป็นเพลงมาร์ชของเด็กๆร้องกันทั่วบ้านทั่วเมือง อันนี้ผมไม่ได้เยินยอเพลงของตัวเองนะ พอปล่อยเพลงบุษบาไปรู้สึกว่าเพลงใต้กระแสเริ่มกลับมาอีกครั้งหนึ่ง ผมเมนทอลนะครับ ผมเป็นคนชาวจังหวัดพัทลุงนะครับ เป็นลูกชาวนาชาวสวนเติบโตมาในครอบครัวของคนฐานะปานกลางค่อนข้างจะไปในทางลำบาก ชื่อเล่นที่เพื่อนๆเรียกกันก็คือไอทอน เป็นท่อนไม้อะไรประมาณนี้ครับ ความฝันตั้งแต่เล็กๆนะครับ ชอบการร้องเพลงอยู่แล้วเป็นชีวิตจิตใจ ความชอบอ่ะมันจะไปเกิดอยู่กับที่ทุ่งนา มันไม่มีคนอ่ะเราก็ร้องตามสายลมของเราไปเรื่อยๆ ตอนเรียนระดับปวส เราได้มีการฟอร์มวงแล้วก็ได้เข้าประกวด ก็ใช้ชื่อว่าวงสาม ดนตรีเป็นร็อกเพื่อชีวิตจากจุดตรงนั้น ผมกลับกลายเปลี่ยนเป็นความคิดว่าผมมันน่าจะทำดนตรีพอจบจากปวส แล้วก็มาต่อภาคสมทบที่มสว ภาควิชาวิศวกรรมศาสตร์อุตสาหการครับ ก็เรียนไปด้วยแล้วก็เล่นดนตรีไปด้วยทำเพลงไปด้วย เผื่อว่าวันหนึ่งจะเข้าตาของค่าย แต่ไม่ได้ประสบความสำเร็จ เรายังหาตัวตนของเราไม่เจอนะ พอเรียนจบผมก็หยุดหนึ่งปี อยากจะทำเพลงสักแป๊บหนึ่งก่อนจะทำงาน เขียนเพลงใหม่ เสนอเพลงตามค่ายไปด้วย เราก็ไปเสนอค่ายนู้นค่ายนี้แล้วมันก็ไม่ผ่านสักทีหนึ่ง สุดท้ายมันก็ไม่เปรี้ยงเหมือนกัน จากความหวังที่เราตั้งไว้สูง มันก็ลดหลั่นลงมาลงมาลงมา คือผมพูดกับตัวเองนะ เพลงที่กูร้องใส่ใส่คนอื่นก็ไม่ได้ยินว่าปะนั้นนะครับ อยากให้เพลงแบบที่ผมร้องเนี่ย มันเข้าหูคนสักครั้ง มันบั่นทอนความรู้สึก ก็หยุดพักหนึ่ง ตอนนั้นทำงานเป็นวิศวกรตอนช่วงอายุ ยี่สิบห้า นี่แหละครับ การทำงานเราก็เหนื่อยล้าด้วย เราก็คิดถึงบ้าน แล้วเพลงอยู่ไหนก็คิดถึงนี่แหละเกิด
ไม่ว่าอยู่ที่ไหนก็คิดถึง ไม่ว่าทำอะไรก็คิดถึง
พอเพลงอยู่ไหนคิดถึงดังใช่ไหม มันเริ่มมีงานเข้ามา ตอนนั้นงานอยู่ทางใต้ ผมก็คิดในใจจะเลือกไหนดีวะ ถ้าเลือกเพลงแล้วมันจะไปสุดไหมวะ มันจะดีกว่าไหม หรือว่าตรงเนี้ยมันมั่นคงแล้วอะงานวิศวกรรมกับงานดนตรีไปไม่ได้แล้ว ก็ตัดสินใจทางงานที่มั่นคง แล้วก็ทิ้งทางเนี้ย เพราะไปที่ไหนอ่ะเพื่อนๆแล้วก็พี่ๆวงเล่านี่แหละพี่ท่อนร้องเพลงหน่อยพี่ท่อนร้องเพลงหน่อยพอร้องไปร้องไปพี่ท่อนทำไมไม่ทำต่อ ทำไม่ได้แล้วว่ะอายุเยอะขึ้นทำก็ไม่ดังพูดอย่างนั้นอ่ะพูดกับตัวเองตลอดเลยจากความกล้ากลายเป็นความกลัวไปเลยผมท้อมาตลอดนะครับท้อจนว่า ไม่อยากทำเพลงอีกแล้วแต่ความรู้สึกเนี่ย วันหนึ่งกูต้องทำให้ได้วันหนึ่งกูต้องทำให้ได้อยู่อย่างนั้นนะ จุดเปลี่ยนวันนั้นน่ะผมอ่ะเขียนเพลงกูลืมไม่ได้ แล้วเขียนเสร็จผมก็โทรหาพี่ต้นโปรดิวผมอ่ะพี่พอส่งไปให้พี่ต้นฟังก็พูดภาษาใต้กันนะถ้ำทอนถ้ำก็เชื่อไปหยิบยืมเงินมาทำเพลงเข้าห้องอัดแต่พอทำมาปุ๊บเนี่ยปล่อยตอนเช้าไปทำงานกลับมาดูตอนเย็นพี่ต้นบอกเฮ้ย TikTok มันขึ้นไปสี่แสนกว่าท่อน
ให้กูทำเปลือ บอกได้ไหมให้กูลืมเปลือ บอกกูที
มันก็เป็นไฟที่ทำให้เรากลับขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง
มาลองแลไม้มารักเด็กตายหัวใจยังว่าง
คือลองรักเด็กใต้เนี่ยมันต่อยอดมันจากกูลืมไม่ได้ปล่อยลองรักเด็กใต้กระแสตอบรับดีต้องหาเพลงต่อแล้วทีนี้
ส่งกลิ่นหอมหวนรันจวนใจ
มันเป็นจุดเปลี่ยนเลยนะตอนที่บุษบาจะเกิดนะครับเพราะบุษบาเนี่ยน้องโยรักลั่นเป็นคนเขียนชอบแต่เราไม่รู้ว่ามันดังไม่ดัง ความละมุนของมันก็คือมีสัมผัสนอกสัมผัสในแล้วพอร้องแล้วมันรู้สึกว่ามันมันติดปากเราอะจังหวะจากโคนแล้วเป็นเพลงที่ไม่ได้จะว่าผู้หญิงแต่ว่าเหมือนว่าเราเตือนผู้หญิงอะเราเราชอบแบบนี้
ทำไมถึงเตือนผู้หญิงไม่เตือนผู้ชายบ้างสอนผู้ชายบ้าง
ทำไมไม่สอนผู้ชายบ้างใช่ไหมถ้าผู้ชายเตือนผู้ชายเองว่ามึงอย่าเลวนะมึงอย่าไปทำร้ายผู้หญิงนะก็น่าจะดีนะเพลงแบบนี้ยังไม่มีคนเขียนถ้ามีเพลงแบบนี้ผมว่าน่าจะดีมากเหมือนกันนะครับมันยังไม่มีคนเขียนครับนอกจากว่าบั่นทอนตัวเองว่ากูมันไม่ดีกูเลว
เพลงใต้แล้วกันยุคหนึ่งมันจะเป็นเพลงด่าผู้หญิง
ช่วงยุคหนึ่งก็คือมันจะเป็นการด่าผู้หญิงใช่ไหมช่วงนั้นมันก็จะดังอยู่มากเลยแต่ในสายของผมอะผมก็จะชอบความละมุนละไมมากกว่าในความรู้สึกผมผมก็ไม่อยากทำแบบนั้นนะครับแต่ว่าผมคิดว่าคนเขียนเพลงทุกคนเขามีจินตนาการของเขาหมดเลยมันเป็นมุมมองของแต่ละคนไปนะมันอยู่ที่ใครจะเลือกเสพแล้วก็ความชอบของแต่ละคนนะครับตรงนี้ผมไม่อยากให้ทุกคนไปแยกว่าเพลงดีไม่ดีก็คือเสพเพลงตามความรู้สึกที่เราชอบแล้วกันผมโตมาในยุคเก้าสิบผมคิดว่าความละมุนของเพลงยุคเก่าๆเราซึมซับได้เยอะกว่าเราจำติดตาติดใจเรามากกว่า พูดถึงความเป็นใต้ในเพลงก็น่าจะเป็นภาษาถิ่นที่ในเพลงมันต้องมีสักช่วงหนึ่งมันต้องหลุดออกมามันต้องใช้ภาษาบ้านเรานะอะไรประมาณนี้ก็เหมือนกับทั่วทุกภาคนะครับถึงร้องว่าเป็นภาษากลางยังไงแต่ความเป็นเขาเรียกทองแดงของของใต้ก็ยังมีกลิ่นอายอยู่สำเนียงคนใต้ก็จะแข็งๆแล้วก็จริงใจถ้าองค์ประกอบเพลงใต้มันหยิบกลิ่นอายของมโนราแล้วก็หนังตะลุงมาใช้กันส่วนมากนะครับผมผมคิด ในลักษณะผมนะ
แม่ เอฟ ซี ไปกันต่อไปฟังบุษบาเด้อจ้าเด้อ เมื่อที่สองของอีหลาได้นี่บุษบานี่ส่งกลิ่นหอมหวนรันจวนใจ แตกกิ่ง
น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเอาไปร้องเนี่ยผมต้องบอกว่าดีใจมากนะครับเพราะเพลงใต้มันน้อยมากที่วงหมอลำเอาไปเล่นคือสำหรับผมเองอ่ะผมว่าใจผมฟูมากความเป็นศิลปินของภาคอีสานแล้วเอาเพลงใต้เราไปร้องเนี่ยมันกลับกลายเป็นว่าเป็นส่วนตัวช่วยแล้วก็เติมเต็มเพลงใต้ให้กลุ่มหมอลำคนภาคอีสานได้ฟังจากเมื่อก่อนเพลงภาคอีสานเขาดังมากในทางใต้นะครับกลบศิลปินใต้ไปเลยตอนนี้มันเริ่มปลุกกระแสขึ้นมาอีกครั้งที่ดีใจมากเลยพอเพลงใต้เพลงนี้ดังแล้วมันมาตอบโจทย์กับคนภาคกลางภาคเหนือภาคอีสานซึ่งมันเหมือนว่าเราปลุกไฟให้กับเพลงใต้ศิลปินทุกคนนักร้องทุกคนกลับมามีไฟอีกครั้งหนึ่งที่จะทำงานมันกลุ่มศิลปินพี่ๆวงดนตรีต่างๆเอาไปใช้ร้องเพื่อทำมาหากินร้อง cover มันเหมือนว่าสิ่งที่เราเสนอออกไปแล้วก็สิ่งที่น้องโยรักลั่นเป็นคนเขียนมันไปตอบโจทย์ความรู้สึกความต้องการของกลุ่มคนทุกเพศทุกวัยผมว่ามันไม่มีอะไรจะสุดไปมากกว่านี้สำหรับผมแล้วอะผมโชคดีนะครับที่ผมได้เจอกัลยาณมิตรที่ดีแล้วก็ผมโชคดีที่ได้เจอพี่นัทจอจานยอยักษ์พี่นัทก็เป็นคนบุรีรัมย์ผมมาอยู่ใต้เป็นเพลงใต้ที่ทำผสมผสานกับคนอีสานได้โปรดิวเซอร์อาจารย์เหมาก็คนอีสานแต่มาเรียบเรียงเพลงใต้มันเป็นอะไรที่หลากหลายแล้วก็แปลกมากผมว่ากลิ่นความรู้สึกตรงนี้ทุกคนเลยรับรู้ได้ว่ามันไม่ใช่เฉพาะกลิ่นอายของความเป็นใต้แล้วแต่มันเป็นกลิ่นอายของดนตรีที่ทุกคนฟังได้จากคนที่ท้อมันกลับกลายเป็นว่าสิบเก้าปีที่เราทำมาที่เราไม่หยุดที่เราทำมามันน่าจะเกิดผลเพื่อนผมคนหนึ่งอ่ะมันโทรมาร้องกับผมก็เป็นเพื่อนรักเมื่อก่อนมันเล่นกีตาร์ผมนะครับคือมันพูดใต้นะกูไม่คิดเลยว่าเออมึงความพยายามมึงวันนี้แต่กูเคยเล่นว่าเออตอนนี้มึงทำงานว่าแล้วมันวันนี้แต่มึงไม่เคยยึดเลยว่ามึงจะทำเลยมึงไม่เคยยึดแต่มึงจะฟันเลยกูยอมนำใจมึงเลยกูเห็นมึงกูร้องเลยว่ะใจมึงสู้มากโอ้ขอบใจมากเพื่อนเราเกิดมาไม่ได้ด้วยตัวคนเดียวต่อให้เราพยายามแค่ไหนถ้าเกิดเราไม่มีคนเบื้องหลังคนเบื้องหน้าที่ฟังเพลงเราเพลงผมอ่ะถ้าไม่มีพี่ๆทุกคนไม่มีคนเบื้องหลังมันก็ไม่เกิดพี่วันนี้มันเป็นผลเพราะว่าทุกคนช่วยกันแชร์ช่วยกันเชียร์มันมีคุณค่ากับจิตใจเรามากคือไม่ได้ตั้งเป้าว่าเพลงต่อไปมันต้องดังกว่าบุษบาแต่แค่ทำว่าเราร้องมันออกจากความรู้สึกเราแล้วก็เราทำมันให้ดีที่สุดตามที่เราเคยทำมามันก็ตอบโจทย์ผมแล้วต่อไปเพลงเราทำมาถึงว่าจะดังไม่ดังผมไม่กดดันแล้วครับตอนนี้คือเหมือนว่าเราได้ปลดปล่อยไปแล้วกับบุษบาความกลัวที่ผมเคยขีดไว้อะมันหายไปหมดเลยครับตอนนี้